สวัสดีครับ ผมดรชวันจันทร์ทรัพย์ จบการศึกษาจากม.รามคำแหง คณะรัฐศาสตร์ สาขาวิชาการเมือง จบมาแล้วหลายปี วันนี้ก็มีข่าวดีจะมาบอกกันว่าตอนนี้ทางคณะเปิดรับสมัครนิสิตใหม่รุ่นที่ สิบเจ็ด หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการเมือง จะปิดรับสมัครไปถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ เชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนกันนะครับ เพราะว่าคอร์สเนี่ยก็ถือว่าเป็นคอร์สที่ดีนะ อย่างผมเนี่ยก็จบมาแล้วหลายปี แล้วก็สิ่งที่เรียนมาเนี่ยยังสามารถนำมาใช้ได้จริงกับชีวิตประจำวันนะ ยกตัวอย่างก็ได้อย่างเช่น ในคอร์สการเรียนเนี่ยก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ ความขัดแย้งระหว่างประเทศ ซึ่งตอนนี้เราเองก็สามารถนำเอาความรู้ชุดนั้นเนี่ยมาจับแล้วก็มาปรับใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครน ความขัดแย้งของโลกตะวันออกกลาง เพราะว่าการเรียนการสอนที่เนี่ยคือเขาไม่ได้สอนให้เราท่องจำไง แต่ว่าสอนให้เราเนี่ยเห็นภาพรวมที่เกิดขึ้น คล้ายๆกับว่าเป็นการเห็นโครงกระดูก ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจได้ถึงเหตุการณ์ความเป็นไปของโลกนะครับ ส่วนเรื่องของราคาเนี่ยก็ไม่แพงนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสามหมื่น บาท ฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหเรียนปอเอกตั้ง ห้าแสนสามหมื่น ทำไมมันแพงจัง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเปรียบเทียบดูนะครับกับมออื่นๆแล้วเนี่ย ห้าแสนสามหมื่น บาทเนี่ยไม่ได้เป็นราคาที่แพงจนเกินไปนะ เพราะว่าเรียนมาแล้วก็คือได้อาจารย์ระดับแนวหน้าของเมืองไทยมาสอนด้วย แล้วก็ได้ความรู้กลับไปได้ปอเอกกลับไป ห้าแสนสามหมื่น บาทเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นราคาที่โอเคนะรับได้ ส่วนเวลาการเรียนการสอนเนี่ยก็จะทางคณะเนี่ยนะครับ จะเรียนกันในช่วงเย็น หมายความว่าคนที่ทำงานด้วยเนี่ยก็อาจจะมาเรียนด้วยได้เหมือนกัน เรียนตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งถึง สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็เป็นเวลาที่เหมาะแหละผมว่าคือ <laughs> มันอาจจะไม่ได้ดึกจนเกินไปเรียนแล้วก็อาจจะไม่ง่วงนะครับ หลายคนก็ถามว่าการเรียนเนี่ยมันยากไหม ก็ต้องบอกนะว่าจะบอกว่ายากมันก็ยาก จะบอกว่าง่ายมันก็ง่าย ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเราอะถ้าเกิดว่าคืออาจารย์เขาจะบอกเสมออะถ้าเกิดว่านิสิตเนี่ยพกใจมาด้วย พกความตั้งใจมาด้วย ก็จบอย่างแน่นอน ทีนี้ผมส่วนตัวแล้วเนี่ยมองว่าการเรียน coursework เนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจมาเรียนเนี่ยก็น่าจะจบได้ แต่ว่าความยากเนี่ยมันจะไปอยู่ที่การทำ thesis มากกว่า เพราะว่ามันต้องใช้เวลา และมันจะไม่มีใครมาบอกเราอะว่าต้องทำยังไง ต้องเขียนยังไง ศึกษาอย่างไร ทั้งหมดนี้มันอยู่ที่ตัวเราหมดเลยฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจทำจริงๆนะ เชื่อเถอะว่ามันจะเกิดความภูมิใจ เพราะว่าไอ้งานวิจัยพวกนี้มันอยู่ติดตัวกับเราเนี่ยมาจนตายเลยฮะ ถ้าเกิดว่ามาเรียนที่นี่แล้วเนี่ยคือต้องเข้าเรียนทุกครั้งหรือไม่นะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าที่เนี่ยเขาเช็ค attendance คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราขาดเกินกว่าที่กำหนดเอาไว้เนี่ยเขาก็จะไม่ให้เราสอบนะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ถ้าเกิดว่ามาเรียนแล้วเนี่ยก็ต้องเข้าเรียนทุกครั้ง แล้วก็อย่าอย่างที่ผมบอกเอาไว้อะว่าค่าเรียนมันก็แพงเหมือนกันนะ มันก็ ห้าแสนสามหมื่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจ่ายเงินแล้วก็แนะนำว่าให้มาเรียนกันดีกว่า ใครสนใจก็ให้ไปสมัครแล้วก็มาเรียนกันได้นะครับสำหรับหลักสูตรปอเอกนะครับของคณะรัฐศาสตร์ สาขาวิชาการเมืองมรามนะครับ สิ่งที่เราจะได้คือได้ความรู้ได้ปริญญานะครับ แล้วก็ได้เพื่อนๆกลับบ้านไปด้วยครับ